นี่มันอยู่ตรงนี้
ไหน
ที่กองแรกอะที่พี่บอกอะ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โหขดอย่างดีเลย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ขดด้วย
นี่ครับ โอ้โหตอนแรกนะครับเราก็คิดว่า มันน่าจะเลื้อยไปแล้วนะฮะ ยังไม่เลื้อยครับ เห็นไหมฮะ ดีนะไม่เผลอไปเหยียบเอาอะ คือเจ้างูตัวนี้นะครับก็จะเป็นงูที่เรากำลังตามหาอยู่แล้วผมก็คิดว่าเป็นตัวที่หายากที่สุดใน7ชนิดแล้วนะฮะเนื่องจากว่าถิ่นแพร่กระจายเนี่ยมันจำกัดนะครับก็จะพบในภาคกลางนะครับสมัยนี้ก็เริ่มน้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีไปทางตะวันออกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมนะฮะจะเอาเจ้าแมวเซาตัวนี้นะครับออกมาให้ดูนะฮะ เพื่อศึกษาโอ้ใจเย็น ที่เหมือนพี่จะกดหัวมันได้เลยมั้งเนี่ย ระวัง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  อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่คนถูกกัดบ่อยนะฮะโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆทำให้มันอ่อนแรงใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อใจเย็น นี่ครับเสียงครับ ได้ยินไหมฮะ เวลางูแมวเซาตกใจนะครับ เขาจะ ส่งเสียงขู่นะครับเป็นเหมือนเสียงลมนะฮะ แล้วก็การเคลื่อนไหวเขาจะว่องไวรวดเร็วมากนะครับ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังอย่างมากนะฮะ โอ้โหเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่แหละครับคือพฤติกรรมงูแมวเซาครับ พยายามต้องกล้องลำต่ำนะหน้ามีแผล ได้ยินไหมฮะ นี่แหละครับ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมรู้ว่ามีเขาก็เพราะว่าเขามีการส่งเสียงขู่แบบนี้ครับ งูแมวเซานะครับเวลาถูกคุกคามนะครับเขาจะทำการพ่นลมนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนเสียงกับเสียงยางรั่วเลยนะครับ ก็คือนี่ก็จะเป็นการตั้งท่านะครับป้องกันตัวของงูแมวเซาครับ คือพฤติกรรมของงูแมวเซาเนี่ยเวลาถูกคุกคามเนี่ยถ้าเขาหนีได้เขาจะหนีฮะ แต่ถ้าเกิดหนีไม่ได้นะครับเขาจะมีการป้องกันตัวโดยการหดตัวนะครับแล้วก็ทำการส่งเสียงพ่นลมแบบน่ากลัวแบบนี้ฮะ คราวนี้นะครับเราจะลองมา สืบหาที่มาของชื่องูแมวเซากันดีกว่าจริงๆชื่องูแมวเซาเนี่ย ก็จะมาจากพฤติกรรมครับได้ยินไหมฮะ ก็คือการส่งเสียงขู่นะครับเป็นการพ่นลมออกมาคล้ายเสียงยางรั่ว เขาบอกว่าเสียงแบบนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเสียงของแมวขู่ครับ ส่วนคำว่าเซาเนี่ยผมสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากอาการที่ปรากฏนะครับแต่ไม่ใช่อาการง่วงนอนนะครับเพราะพิษของเขานะครับจะมีผลออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลัก ถ้าถูกกัดนะครับจะมีอาการปวดอย่างรุนแรงจนคุณหลับไม่ได้แน่นอน แต่พิษก็ยังมีผลต่อระบบทางไตครับ ถ้าเกิดว่าได้รับพิษในปริมาณที่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิตได้ นั่นอาจจะเป็นที่มาของชื่อว่าเซา เลยเรียกว่างูแมวเซานั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูพฤติกรรมเขากันครับ สมมุติว่ามีการถูกคุกคามนะครับ จากศัตรูนะฮะ เห็นไหมครับ เขาจะมีการสูดลมเข้าไปนะครับอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พ่นออกมานะครับเป็นเสียงที่น่ากลัวมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ คือถ้าเกิดว่าคุณดูลักษณะของเขานะครับตัวเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแล้วก็จะมีวงกลมนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับกระจายอยู่ทั่วตัว นะครับนอกจากนั้นนะครับเกล็ดของเขานะครับก็จะมีลักษณะเป็นสันนะครับแล้วก็ดูด้านๆนะครับคำว่าด้านหมายความว่าเวลามีแสงมาตกกระทบเนี่ยจะไม่สะท้อนกลับมานะฮะ ลองดูอีกทีนะครับพฤติกรรม เดี๋ยวนะครับผมจะให้คุณได้เห็นนะครับระบบการทำงานของเขี้ยวพิษของเขาฮะ โอเค ต้องระมัดระวังครับ นี่ฮะเพราะว่าเขาจะเป็นงูที่มีพละกำลัง เยอะมากนะฮะ จะทำอะไรนะครับต้องไม่ประมาทเด็ดขาดนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่คือกลไกการป้องกันตัวครับ ผมต้องหาพื้นที่เรียบพอที่จะกดเขาลงมาได้นะฮะ จะบิดเอาต้องปล่อยครับ คือ ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยจะมีปัญหากับ ข้อต่อคอเขานะฮะ อ่ะตูมเราเอาเสื้อลองแย่ดูสิลองดูนะฮะการป้องกันตัวนะฮะ ใส่ไม้ ดูนะครับ วิธีการฉกกัดของเขานะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลย ทิ่มตัว อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ ถ่ายได้ไหม ตูมพยายามข้างๆข้างๆไม่ขับ ดูครับกลไกการป้องกันตัวเห็นไหมฮะ อย่างที่เห็นนะครับคืองูแมวเซานะครับจะทำการขดตัวแบบนี้ครับเพื่อพยายามปกป้องส่วนที่เป็นหัวครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าศัตรูเนี่ยยังไม่ลดละนะครับแล้วก็เข้ามาจู่โจมเขานะครับการป้องกันตัวคือการพุ่งฉกกัดนะครับคอที่เป็นรูปตัว S เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่จะเปรียบเสมือนสปริงธรรมชาตินะครับที่จะเป็นสปริงกล้ามเนื้อที่จะส่งผลให้เขาสามารถพุ่งฉกได้อย่างว่องไวและรวดเร็ว เขี้ยวของงูแมวเซานะครับก็จะเป็น เขี้ยวลักษณะที่เป็นเขี้ยวพิษยาวแล้วก็เป็นบานพับนะครับการที่เป็นบานพับเนี่ยจะช่วยในเรื่องเวลาเขาหุบปากนะครับเขี้ยวจะได้ไม่ทะลุปากล่างลงมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นกลไกที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานั่นเอง ก็เป็นกลุ่มที่พิษออกในระบบเลือดอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์ครับปัจจุบันเนี่ยสถานภาพงูแมวเซาเนี่ยลดเหลือน้อยลงมากครับแล้วก็ บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจก็ตีมันจริงๆมันก็เป็นงูชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในการจับหนูครับเพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะเดินเข้าไปในที่รกๆนะครับหรือแม้กระทั่งเวลากลางคืนนะครับก็จะเป็นเวลาที่งูพวกนี้ชอบออกหากินครับ โอเคครับก็ได้งูอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับก็เป้าหมายเราก็เริ่มใกล้สู่ความสำเร็จแล้วครับ